ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาพบกับ Bbambys อีกแล้วนะคะ หลังจากที่แบมหายจากการทำคลิปช้อปปิ้งมานานมาก ครั้งนี้เราก็มาจัดให้ทุกคนแล้วค่ะ แอบบอกว่าคราวนี้เนี่ยมีของหลากหลายมากทุกคน คือแบมกดมันช็อปเพลินสุดๆ และทุกคนก็น่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วนะคะ ว่าของแต่ละอย่างเนี่ยราคาแค่หลักร้อยเท่านั้น ซึ่งวันนี้นะคะของทั้งหมดของแบมก็กดมาจาก TikTok Shop เอาจริงๆ หลายๆ คนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าแอปนี้คือปังมากเพราะเขาฟรีชิปปิ้ง แต่ที่ปังกว่านั้นก็คือตอนนี้ TikTok Shop อะทุกคนเขามีฟีเจอร์ใหม่ที่ทำให้เราช็อปได้คุ้มกว่าเดิม ด้วยส่วนลดที่อลังการมากทุกคน บางชิ้นก็คือลดไปถึง 80% เลยค่ะ ซึ่งการที่เราจะได้ช้อปปิ้งแบบคุ้มค่าคุ้มราคานี้ไม่ได้ยากเลยทุกคน เดี๋ยวแบมจะ pop หน้าจอแล้วก็ทำโชว์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเปิดเข้าไปในแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ แล้วก็ไปตรงช็อปตรงแถบด้านล่างตรงนี้นะคะ ข้างใต้ Flash Sale เนี่ยเราจะเห็นแถบที่เขียนว่า Brand Crazy Deal อยู่ตรงนี้นะคะ พูดง่ายๆก็คือสินค้าที่ลดแบบจัดหนักจัดเต็มมากสูงสุด 50% ทุกวันเลยนะคะ หรือถ้าเป็นแคมเปญจะลดสูงสุดถึง 80% เลยค่ะ สินค้าก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลย มีสินค้าแบรนด์ดังๆเพียบแล้วก็การันตีของแท้แน่นอนค่ะ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเลือก category ได้นะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะมากแทบจะทุกสิ่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมวด Mobile Phone Electronics Beauty Fashion หรือแม้กระทั่งพวกอาหารขนมต่างๆ ก็มีนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยาก search เองเนี่ยก็จะมีแท็บอยู่มุมขวาบนเลย สมมุติว่าแบมอยากได้รองเท้าก็จะ search เข้าไปว่ารองเท้าเขาก็จะ pop up ขึ้นมาเพียบเลย ดูอย่างคู่นี้สิทุกคน ลดจาก 700 กว่าบาทเหลือ 200 บาทเองค่ะ ปังมากเลยตั้งสินค้าทั้งหมดที่แบมจะเอามา haul ในคลิปนี้เนี่ยแบมก็กดมาจากสินค้าแบรนด์ Crazy Deal ทั้งหมดเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะถุงช็อปกันเลยดีกว่าทุกคน คือแบมตื่นเต้นมากของเยอะมากค่ะ เรามาเริ่มจากสินค้าราคาน่ารักก่อนเลยนะคะทุกคน อันนี้คือแกะจากถุงเรียบร้อยแล้วนะ แล้วคือแบบแบมเห็นพี่สาวจีนใส่กันเยอะมาก must have item เลยก็ได้ทุกคนอะอาจจะงงว่ามันคืออะไร มันคือกิ๊บดอกกล้วยไม้นะคะ ข้างหลังจะเป็นกิ๊บแบบนี้ ซึ่งแบมก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ น่าจะเดาไม่ถูกว่าแบมได้น้องมาในราคาเท่าไหร่ เพราะว่ามันถูกมากทุกคน ถูกแบบถูกจนเหลือเชื่อแบมก็งงเหมือนกัน ตอนแรกคิดว่าน่าจะแบบ100-200อะไรงี้ และด้วยความที่ราคาน้องน่ารักขนาดนี้จะเป็นไปได้ยังไงที่เราจะกดมาแค่ชิ้นเดียวถูกไหม ก็เลยจัดไป 3 สีค่ะ ก็จะได้ความเป็นแบบพี่สาวจีนท่านหนึ่งถ้าติดไปทะเลคือสวยมากทุกคน แล้วเราก็มาต่อกันที่ชิ้นที่ 2 นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นครีมบลัชจากแบรนด์ Beauty Lab นะคะแบมเห็นเขาโฆษณามาสักพักแล้วแหละ แล้วยอดขายของเขาใน TikTok ก็คือ 7,000 กว่าออเดอร์ และที่สำคัญเขาลดหนักมากจาก 599 บาทนะคะ ก็คือเกือบ 600 เนี่ย ลดลงมาเหลือแค่ 160 บาทเองทุกคน ไม่ซื้อเท่ากับผิดมากนะคะ จะเป็นสีชมพูหวานๆ แบบไม่ถึงกับเป็น shocking pink เนี่ยมันจะไม่มีติดแดงแล้วก็ไม่อมส้มเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เทรนด์สาว cool tone กำลังมาใช่ปะแล้วปัดตัวเนี้ยทุกคนแบมบอกเลยว่าแก้มใสมาก สีจะแบบ pigment แน่นเลยนะ เป็นครีม blush ที่แบบเนื้อแน่นมาก เฮ้ยเห็นปะ มันเป็นสีที่แบบสดใสมากอะ่ะ อันนี้คือแอบใช้มาแล้วนะคะ <laughs> ก็เห่อะไงทุกคนก็เลยแอบลองใช้ไปแล้วนิดนึง นี่ จะได้สีชมพูแบบ summer ซัมใจมาก แต่ก็ยังมีความคงเป็นสาว cool tone แต่ว่าเรื่องความติดทนนี่ก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าก็เพิ่งได้ลองปัดวันนี้เนี่ยแหละ แต่ว่าแบมคิดว่าแบบถ้าเกิดว่าซัมเมอร์นี้มันก็เป็นอีกหนึ่ง must have item นะคะ ที่ปัดขึ้นมาเราก็จะดูแบบสดใสต้อนรับซัมเมอร์มากทุกคนเนี่ย เห็นปะมันดูเด็กลงเลยอะ ต่อมานะคะ อันนี้คือแบมบอกเลยว่าแบมกดมาแบบไม่ลังเลเลย เพราะว่ารีวิวปังมาก และเขาเคลมว่าให้ของแถมเยอะมากทุกคน ที่แบมกดมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Laneige Sleeping Mask สีนี่ สีส้มออกส้มๆหน่อย เป็นสี Grapefruit นะคะ ขนาด 20 กรัม คือปกติแบมจะใช้ Sleeping Mask ของแบรนด์นี้อยู่แล้ว เราล่าสุดคือเจอส่วนลดจาก 790 บาทเหลือ 509 บาททุกคน ก็เลยรีบกดให้ไวเลยค่ะ และนี่คือของแถมที่แบมได้มาทั้งหมดนะคะ คือกดแค่ลิปอันเดียวนะ นี่คือของแถมทั้งหมดที่แบมได้มา รวมกับลิปแล้วแบบของแถม 4 อันแล้วไม่ได้เป็นแค่ซองแบบซองเล็กๆนะ คือมาเป็นกระปุกเลยอะยิ่งใหญ่มาก ของแถมคือประหนึ่งไปเหมาของเขาทั้งช็อปมาเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีคนสงสัยใช่ไหมว่าได้ของแถมขนาดนี้คุ้มค่าขนาดนี้มันเป็นของปลอมหรือเปล่า แล้วแบมขอยืนยันนะคะว่าสินค้าแบรนด์ Crazy Deal ทั้งหมดใน TikTok Shop เนี่ยเป็นของแท้ 100% นะคะ คือทุกคนไม่ต้อง worry เลยว่าจะได้ของปลอมเพราะว่าเขาตรวจแล้วก็การันตีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แบมมีที่บ้านอยู่แล้ว แล้วแบมลองดูเนื้อแล้ว แล้วก็ดูขวดอะไรต่างๆ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อดูทุกอย่างคือมันเหมือนของที่แบมมีเลย <laughs> คือมันเป็นของแท้แน่ๆเหมือนกันเป๊ะๆ นี่เดี๋ยวแบมสวอตสีให้ดูแล้วกัน มันจะเป็นแบบชมพูพีชๆนิดนึง ไม่รู้ในกล้องเห็นชัดหรือเปล่า มันจะไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะ คือมันจะเป็นแค่ชมพูอ่อนๆ เหลือบๆ แต่ว่ากลิ่นหอมมาก แล้วก็ตัวนี้คือช่วยเรื่องปากแห้งได้ดีมาก ทาทับลิปสติกก็ได้นะคะ คือถ้าเกิดใครยังไม่เคยลองเปิดใจลองไปใช้ดู ที่ชอบคือกลิ่นหอมเนี่ยแหละ นี่ ทาแล้วก็จะดูแบบฉ่ำขึ้นนิดนึง แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายของหมวด Beauty เราแล้วนะคะ เป็น Juicy Lip Volume ของแบรนด์น้องฉัตรอะทุกคน แบรนด์ทาที่เป็นรูปต้นไม้อะคือแบมก็ลองกดมาดู แบมเห็นแล้วคนทาแล้วมันดูฉ่ำอะแล้วที่ชอบคือมันจะเป็นแบบกดแก๊กๆแบบเนี้ย กดแล้วลิปมันจะค่อยๆออกมานะคะ เนื้อก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นสีชมพูออกแนวตุ่นๆหน่อย นี่ทาแบบทับไปอีกนะ ทาให้ดูว่า เป็นไงอะมันก็ดูฉ่ำขึ้นนะ ชอบที่แบบว่าถึงเขาจะฉ่ำแต่เขายังมีสี pigment นะทำให้กลบสีปากเราได้นะคะ เอ้ย ปากมันดูฉ่ำขึ้นจริงๆ เนี่ยมันดู pop up ออกมาเลยทั้งที่ไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์ เฮ้ยดูเข้ากันอยู่นะ สีก็จะไม่ได้จัดมากนะคะ ตัวนี้ราคาก็ฉ่ำเหมือนกันทุกคน อันนี้ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่แนะนำคือติดทนหรือไม่ติดทนก็ไม่ซีแล้ว เพราะสีสวยขนาดนี้อะ ชอบ อ่ะทุกคนต่อมาเราไปโหมดแฟชั่นกันดีกว่า ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรอินกับรองเท้าสไตล์ Mary Jane มาก คือไม่แน่ใจว่านี่ใช่ Mary Jane หรือเปล่า เป็นรองเท้าทรงคล้ายๆแบบรองเท้านักเรียนอย่างเงี้ยที่เราใส่กันแล้วก็จะมีส้นนะคะ ซึ่งตัวนี้แบมได้มาเป็นสีครีมแล้วก็ตัดขอบดำนะ คือแบมมาเห็นใน IG บ่อยมากแล้วด้วยที่ราคาแบบเกือบพันไง ก็คือไม่ได้ซื้อเลย เอาเป็นว่าไม่เคยซื้อรองเท้าสไตล์นี้เลยที่เป็นสีขาว ก็ยังไม่ได้กดสักทีจนกระทั่งมาเจอคู่นี้ในราคา 245 บาทค่ะทุกคนเนี่ย3แบงค์แดงมีทอนของจริง ซึ่งอันเนี้ยลดลงมาจากราคาเกือบ 800 ทุกคน แบมก็เลยกดมาทันทีเลยค่ะ แบมคิดว่าถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยมีรองเท้าสไตล์เนี้ยไปลองหามาใส่จะทำให้เราดูเป็นคนแต่งตัวเก่งขึ้นมาเลยทันที มาที่ชิ้นสุดท้ายนะคะทุกคนก็คือ power bank อันนี้ใหญ่มาก ตอนที่พัสดุมาส่งก็คือตกใจไม่คิดว่าน้องจะใหญ่ขนาดนี้ ซึ่งตัวเนี้ยเป็น power bank ที่มีความจุประมาณ 15,000 แอมป์เขาเรียกว่าแอมป์ใช่ไหม15,000 แอมป์ซึ่งแบมมันไม่เคยมี power bank ที่แบบมีความจุเยอะขนาดนี้มาก่อน แล้วน้องอะก็ลดราคาจากพันกว่าบาทเหลือแค่ 600 บาท คือนั่นแหละเหตุผลเดิมทุกคนปกติ power bank มันราคาสูง แล้วยิ่งแอมป์เยอะมันก็ยิ่งราคาสูงไง แต่ว่าพอมาเจอตัวนี้แล้วเราจะไม่กดได้อย่างไรเนาะเขาจะใส่มาแบบนี้เลยแพ็คมาดีมาก หนักมาก <laughs> จุเยอะก็ต้องยอมรับกับความหนักนะคะ แล้วแบมก็คือเลือกมาเป็นสีชมพูทุกคนหวานมาก แต่ว่าที่ชอบเลยก็คือมันสามารถเนี่ย คือเราไม่ต้องใช้ที่ชาร์จมาชาร์จอันนี้อีกทีนึงเขามีหัวปลั๊กให้เสียบเข้ากับปลั๊กไฟเลย แล้วที่ชอบอีกอย่างก็คือหัวเขาว่าจะมีทั้ง Type C แล้วก็ Lightning คือ AirPods แบมยังใช้ Lightning อยู่ไง แต่ว่า iPhone กับ iPad อะมันเป็น Type C แล้ว แล้วเขาว่ามี 2 อันเลย มีประโยชน์มาก ถ้าไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศเนี่ย พกไปตัวเดียวแบมว่าเอาอยู่ แล้วก็เนี่ยเขาก็จะบอกแบตเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ อย่างอันนี้มีอยู่ 78%เป็นของที่มีทุกบ้านอะคือก็งงเหมือนกันทำไมเพิ่งมาซื้อตอนนี้ แต่ว่าเราได้น้องมาแล้วในราคาที่น่ารักมาก และสินค้าทั้งหมดที่แบมกดมานะคะ ก็รวมเป็นยอด 2,000 นิดๆเองทุกคน คุ้มมาก ขนาดแบมช็อปแบบจัดหนักจัดเต็มมากนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถไปเลือกดูสินค้าได้ที่สินค้าแบรนด์ Crazy Deals ใน TikTok Shop ได้เลยนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะว่าเขาลดสูงสุด 50% ทุกวันเลย และถ้าเป็นช่วงแคมเปญนะคะ เขาก็จะลดถึง 80% เลยทีเดียว ยิ่งกว่านั้นนะคะ ถ้าเกิดใคร search โค้ดด้านล่างนี้ ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 5%เป็น top up ไปนะคะ แต่อย่าลืมที่จะใช้โค้ดภายใน 24 ชั่วโมงนะ เพราะว่าโค้ดเขามีอายุแค่ 1 วันนะคะ และแบมขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าสินค้าทั้งหมดที่แบมได้มาเนี่ยส่วนลดปังๆทั้งหมดเนี่ยมาจากสินค้าแบรนด์ Crazy Deals ทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้สินค้าราคาถูกขนาดนี้ กดที่ลิงก์ใต้แคปชั่นหรือว่าในคอมเมนต์ที่แบมจะปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ เพราะถ้าเกิดกดจากลิงก์แบมเนี่ยจะทั้งง่ายทั้งชัวร์แล้วก็ถูกที่สุดแล้วค่ะ ก็ไปช็อปตามแบมได้นะคะ ทุกคนมันคุ้มค่าจริงๆ อยากให้ทุกคนไปลองเล่นฟังก์ชันนี้ดู แล้วก็จะรู้ว่าเราสามารถซื้อของอย่างไม่ล้มละลายได้ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แบมด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้แบมทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย ไว้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย